สถานการณ์เช่นนี้ก็กำลังถูกตั้งคำถามนะคะว่าจะบานปลายกลายเป็นการสู้รบจริงๆหรือไม่นะคะและเมื่อมีการเชื่อมโยงจากกรณีของการสู้รบสงครามรัสเซียยูเครนและกรณีที่เกิดขึ้นในไต้หวันในระดับภูมิภาคโดยเฉพาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ควรที่จะระมัดระวังเรื่องนี้อย่างไรดิฉันสอบถามจากดร.อาร์ม ตั้งนิรันดร์ผู้อำนวยการศูนย์จีนศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ถ้ามันเกิดปัญหาที่ไต้หวันเนี่ยนะครับมันจะเป็นคนละระดับเลยกับปัญหาที่ยูเครน นะครับสงครามที่ยูเครนตอนที่เกิดสงครามยูเครนเนี่ยมันเป็นปัญหาเรื่องวิกฤตพลังงาน เป็นปัญหาเรื่องวิกฤตอาหารนะครับแต่ว่าไต้หวันนี่มันจะเป็นวิกฤตเศรษฐกิจชนิดที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นหัวใจจริงๆของระบบเทคโนโลยีโลกเพราะว่าไต้หวันเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์นะครับ เมื่อเกิดปัญหาสงครามที่ยูเครนนะครับ
Ракетами воздушного
สหรัฐและพันธมิตรตะวันตกนะครับ
базирования уничтожены пять
ได้ทำการคว่ำบาตรรัสเซีย
горюче-смазочных материалов в районах населенных пунктов
แต่ คุณณัฐฐาครับรัสเซียเนี่ยมีขนาดเศรษฐกิจเนี่ยคิดเป็นประมาณร้อยละสองนะครับของ
Диков, Казаков, Просинае, Николаев и
ขนาดเศรษฐกิจโลก
С данных объектов осуществлялось снабжение
แต่ว่าจีนเนี่ยมีขนาดเศรษฐกิจร้อยละสิบแปด
группировок украинских войск в районах Харькова, Николаева и на Донбассе.
นะครับ ของขนาดเศรษฐกิจโลก แค่การคว่ำบาตรเศรษฐกิจจีนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าจะต้องส่งผลกระทบสะเทือน มหาศาลนะครับทั้งต่อสหรัฐต่อตะวันตกต่อโลกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเรียกว่าเดิมพันของไต้หวันเนี่ยมันมันสูงนะครับ ยิ่งกว่าเดิมพันของยูเครนมาก ในยูเครนเนี่ยตอนเกิดสงครามเนี่ยสหรัฐ และก็พันธมิตรตะวันตกนะครับประกาศชัดเจนนะครับคุณณัฐฐาว่าเขาไม่ไปรบด้วยนะครับเขาจะส่งอาวุธช่วยนะครับแต่ว่าอย่างที่พวกเราทราบกันดีนะครับว่าสหรัฐมีกฎหมายภายในที่ชื่อ Taiwan Relation Act นะครับ ที่บอกว่าสหรัฐเนี่ยมีพันธกรณีต่อไต้หวันนะครับที่จะต้องช่วยให้ไต้หวันเนี่ย ปกป้องตัวเองจากการถูกรุกรานเพียงแต่ว่าหลายคนก็บอกมีความคลุมเครือนะครับเพราะว่าก็ไม่ได้ มีความหมายชัดเจนว่าจะมาช่วยหรือว่าจะเพียงแค่ส่งอาวุธ หรือส่งทหารนะครับ ก็แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยโจไบเดนก็ย้ำเน้นมาตลอดนะครับว่าสหรัฐเนี่ยมีความสัมพันธ์กับไต้หวันนะครับที่เป็นระดับที่สูงกว่า ความสัมพันธ์หรือคอมมิชเมนต์ที่สหรัฐมีต่อยูเครนนะครับ แต่ว่าเมื่อพูดอย่างนี้นะครับคุณณัฐฐาก็อาจจะต้องบอกว่าไต้หวันนี่เป็นสมัยก่อนคนก็บอกว่าเป็นจุดอันตรายที่สุดในภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าคุณณัฐฐาเคยอ่านข่าว สามสี่ ปีที่ผ่านมานี่คนก็จะสักกังวลเรื่องไต้หวันมาสักพักใหญ่แล้วนะครับ จริงๆเนี่ยหลายคนบอกว่าไต้หวันนี่เสี่ยงกว่ายูเครนเยอะนะครับแต่เราก็จะเห็นว่าสุดท้ายยูเครนก็เกิดไปแล้วนะครับอย่างไม่น่าเชื่อนะครับแต่ว่าความหมายเนี่ยก็คือยิ่งมันเป็นจุดอันตรายยิ่งมันเป็นสิ่งที่ถ้าเกิดขึ้นแล้วมันจะหายนะกันทุกฝ่ายเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายก็ระมัดระวังนะครับ
ในช่วงเวลาแบบนี้ไทยควรที่จะต้อง ระมัดระวังอย่างไรคะเพราะว่าต้องถูกกดดันมากขึ้นมากขึ้นว่าให้ต้องเลือกระหว่างสหรัฐจีนแล้วมีเรื่องไต้หวันเข้ามาด้วยเนี่ยค่ะอาจารย์อาร์มคะ
ต่อไปเนี้ยนะครับภูมิภาคเนี้ยก็จะเป็นจุดร้อนของภูมิรัฐศาสตร์โลก นะครับ มันไม่ได้เป็นจุดร้อนอยู่เฉพาะที่ยูเครนหรือภูมิภาคยุโรป หรือตะวันออกกลางนะครับแต่จุดของการแข่งขันการต่อสู้ระหว่างมหาอำนาจเนี่ยตอนนี้มันมาถึงที่ภูมิภาคเอเชียของเราแล้วนะครับ ล่าสุดเนี่ยในงานวันชาติสิงคโปร์เนี่ยนายกลีเซียนลุงเนี่ยนะครับ ถึงกับพูดอยู่ในสุนทรพจน์ของท่านเลยนะครับ ว่าภูมิภาคเอเชียเนี่ยอาจจะไม่ได้สงบราบรื่นเหมือนเดิมเพราะการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจจีนกับสหรัฐนะครับ และอันนี้ก็อาจจะเป็นความปกติใหม่และในความปกติใหม่นี้นะครับผมคิดว่า เราก็จะต้องดำเนินการทูตนะครับในการรักษาความสัมพันธ์ที่ดี รักษาสมดุลให้ได้ระหว่างมหาอำนาจตอนนี้ มันเป็นยุคสงครามเย็นรอบใหม่แล้วนะครับ ก็คือจริงๆเนี่ยหลายคนนะครับแม้กระทั่งในวงการเศรษฐศาสตร์ก็เรียกว่ามันเป็นจุดสิ้นสุดของโลกาภิวัตน์แล้วเรื่องไต้หวันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ เรียกว่าร้อนระอุจริงๆเพราะว่ามันครบหมดเลยนะครับทั้งมิติเรื่องเศรษฐกิจ นะครับทั้งมิติเรื่องความมั่นคง แล้วก็ทั้งมิติเรื่องของค่านิยมอุดมการณ์ทางการเมืองนะครับ